กองทัพธรรม ธรรมะอิงชีวประวัติของท่านพระสารีบุตรเถระ พระธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา เสนอ ตอนที่ 36 เรื่อง เศวตนาคและอัสดร ครั้งนั้นได้มีพบเศวตนาคคือช้างเผือก และเศวตอัสดรคือม้าขาว ในปัญจาลภาคใต้ ซึ่งอยู่ในเขตปกครองของกษัตริย์แห่งกัมปิละพระองค์ใหม่ เมื่อทรงปุโรหิตไปพิจารณาแล้วเป็นช้างในสกุลบุญทริกมีสีกายดังดอกบัวขาบ มีศีรษะใหญ่และงาสั้นเป็นช้างมีแหล่งกำเนิดในทิศอาคเนย์นับว่าเป็นช้างมงคลในสกุลพรหมพงศ์ทั้ง8ส่วนเศวตอัสดรนั้นเล่า ก็มีลักษณะงดงามปราศจากตำหนิ พระราชาหนุ่มแห่งกัมปิละ ทรงมีปีติโสมนัสเป็นที่ยิ่ง ทรงรำลึกถึงพระคุณ แห่งพระเจ้าสุรเสนะ ซึ่งประทานพระสมบัติแก่พระองค์และทรงเอื้อเฟื้อด้วยประการอื่นอีกเป็นอันมากมิได้ทรงถือสาพยาบาท ในการที่พระบิดาผู้สวรรคตได้ยกทัพไปรุกรานอโยธยาหลายคราว เห็นเป็นโอกาสเหมาะที่จะถวายเศวตนาคและเศวตอัสดรทั้งคู่นี้ ประดับพระบารมีให้เป็นที่ปรากฏสืบไป จึงให้แต่งทูตมีราชสารพร้อมทั้งได้นำมงคลหัตถีและมงคลอัสดรไปถวายยังพระมหานครอโยธยา ใจความในพระราชสารนั้นเล่า พระเจ้ากรุงกัมปิละทรงรำลึกถึงพระมหากรุณา ในพระมหากษัตริย์แห่งอโยธยา เมื่อได้มีผู้พบมงคลหัตถีสกุลบุญทริกและมงคลอัสดร อันมีสีเผือกผ่องสมควรเป็นราชพาหนะ ในแคว้นปัญจาละจึงขอส่งมาถวายด้วยประสงค์ว่า เศวตนาคพญาช้างเผือกนั้นจะได้ฝึกไว้ใช้ในราชคชาธาน ส่วนเสวตอัสดรเล่าก็อาจฝึกไว้ใช้เป็นราชพาหนะ หรือถ้าทรงปรารถนาจะประกอบยัญพิธีอัศวเมธประกาศพระเดชานุภาพโดยส่งเสวตอัสดรนั้นให้ไปในที่ต่างๆแล้วยกกองทัพตามไปยึดครองคามนิคมชนบทราชธานีต่างๆ กองทัพกัมปิละก็พร้อมที่จะสนองพระคุณสมทบไปด้วย ในที่สุดแห่งการแผ่พระเดชานุภาพเสวตอัสดรนั้นก็จะได้ใช้เป็นสัตว์สำหรับฆ่าสังเวยในยัญพิธีเพื่อเป็นสวัสดิมงคลตามโบราณราชประเพณีสืบต่อไป พระเจ้าสุรเสนะทรงโสมนัสในไมตรีของกัมปิละอย่างยิ่ง ตรัสให้มีพิธีการต้อนรับคณะทูตกับเสวตนาคและเสวตอัสดรเป็นการเอิกเกริกสมพระเกียรติแล้วให้ประชุมเสนาพฤทธามาตราชบริพารประกาศพระราชปารภในการนี้ว่า ผู้เจริญทั้งหลาย บัดนี้ พระราชาแห่งกัมปิละผู้เป็นเชษฐโอรสของพระราชาเดิมผู้สิ้นพระชนมชีพในสงครามกับอโยธยาได้มีความปรารถนาดีส่งช้างเผือกและม้าขาวมาให้ข้าพเจ้าด้วยถือว่าจะได้ประดับบารมีข้าพเจ้ามีความยินดียิ่งในไมตรีจิตแห่งพระราชาพระองค์นั้น และทำให้เห็นว่า ความดีที่อโยธยาได้ทำไว้ด้วยการไม่ข่มเหงเฉลยแต่ยกย่องให้เกียรติและด้วยการไม่พยาบาทอาฆาตแต่กลับมอบให้ครองราชสมบัติสืบแทนพระราชบิดาผู้ผิดบัดนี้ได้กลับสนองเป็นผลดีแก่อโยธยาเองเป็นการแสดงว่าไม่ว่าในสมัยใดๆความดีงามที่กระทำต่อผู้อื่นย่อมเป็นสิ่งพึงปรารถนา ผู้เจริญทั้งหลายตัวข้าพเจ้าเองนั้นไม่มีความประสงค์ที่จะได้ช้างหรือม้ามงคลเหล่านี้ไว้ประดับพระบารมี หรือเผื่อแผ่อานุภาพอย่างไรเลย ตามความเข้าใจของคนทั้งหลายช้างเผือกย่อมมีค่าสูงยิ่งไม่อาจประมาณเป็นทรัพย์สินได้จึงยกกองทัพเข้ารบกันเพื่อจะได้ช้างเผือกไปสู่เมืองของตน เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงคิดจะส่งคืนช้างนี้กลับไปให้เป็นเครื่องประดับบารมีของกษัตริย์กัมปิละต่อไป จะรับไว้แต่ม้าเพื่อมิให้เป็นการปฏิเสธของให้เสียทั้งหมด และม้าขาวที่จะรับไว้นี้ก็มิใช่เพื่อประกอบพิธีอัศวเมธอันจะต้องฆ่าม้านั้นในภายหลังและจะต้องก่อสงครามแย่งชิงดินแดนทุกแห่งที่ม้านั้นจะผ่านไป ผู้เจริญทั้งหลาย เราทั้งหลายผู้เป็นผู้เคารพและปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ควรถือมงคลภายนอกให้ยิ่งกว่ามงคลภายในคือ ความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเราเอง แม้ช้างหรือม้าจะมีลักษณะพิเศษมีอยู่ในครอบครองของเราแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตนในทางที่มีสวัสดิมงคล ช้างหรือม้านั้นจะช่วยอะไรได้ แม้จะไม่มีช้างหรือม้าลักษณะดีนั้นๆเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติตนในทางที่ดีงาม ก็จะมีสวัสดิมงคลยิ่งกว่ามีช้างหรือม้านั้นไว้ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้า จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายให้สร้างช้างและม้ามงคลขึ้นภายในโดยไม่ต้องมีช้างหรือม้าจริงหากสร้างด้วยการตั้งตนไว้ในธรรมที่ชอบไม่เบียดเบียนใครมีแต่เมตตากรุณาต่อกันก็จะชื่อว่าได้ปฏิบัติตามโอวาทของสมเด็จพระบรมศาสดาอย่างดียิ่ง ผู้เจริญทั้งหลาย สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่าอัสดรที่ฝึกแล้วเป็นสัตว์ประเสริฐ ม้าสินทบอาชนัยที่ฝึกแล้วก็เป็นสัตว์ประเสริฐพญาช้างกุญชรที่ฝึกแล้วก็เป็นสัตว์ประเสริฐแต่มนุษย์ที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นแสดงว่า ในศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดานั้นไม่ได้ถือว่าสัตว์ทั้งหลายประเสริฐกว่ามนุษย์และมนุษย์ผู้ฝึกตนแล้ว ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐสุดดังนี้ เราทั้งหลายจึงควรสนใจในการฝึกตนเราเองตามแต่จะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นการที่ข้าพเจ้าจะคืนช้างเผือกไปท่านทั้งหลายจึงไม่ควรเสียดายหรือเห็นเป็นของแปลกอย่างไร เพราะถ้าเราช่วยกันฝึกตัวเราเองแต่ละคนให้ดีแล้วก็จะเป็นเสมือนหนึ่งมีช้างเผือกและม้ามงคลอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง โดยไม่ต้องสร้างโรงและหาคนมาเลี้ยง ผู้เจริญทั้งหลายอันหนึ่งยันพิธีทั้งหลายที่นับถือกันมาแต่โบราณกาลที่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนมนุษย์และสัตว์ที่เป็นไปเพื่อความมักใหญ่ไฟสูงแย่งชิงดินแดนของผู้อื่น ยันพิธีนั้นๆย่อมมิใช่วิสัยที่เราทั้งหลายผู้นับถือพระพุทธศาสนา จะพึงรักษาเอาไว้หรือนำมาใช้ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ความตกลงใจที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ ท่านทั้งหลายจะเห็นเป็นประการไร เมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้าน พระเจ้าสุรเสนะจึงได้แต่งพระราชสารถึงพระเจ้ากรุงกัมปิละ ตอบขอบพระหฤทัยที่มีไมตรีจิตส่งช้างและม้ามงคลไปให้ และทรงเห็นว่าช้างเผือกนั้นมีค่ายิ่งสมควรที่จะเป็นสมบัติของกัมปิละสืบไปจึงให้คืนมา และทรงรับไว้แต่เสวตอัสดรเพื่อฝึกไว้เป็นราชพาหนะ ไม่มีพระราชประสงค์จะประกอบพิธีอัศวเมธรุกรานคามนิคมชนบทราชธานีอื่นๆอันหนึ่งในการนี้ได้พระราชทานช้างและม้าที่ฝึกดีแล้วมาด้วยอย่างละคู่กับได้ส่งคณะอำมาตย์ผู้ชำนาญการต่างๆมาช่วยเป็นที่ปรึกษา ในการสร้างกัมปิละให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอโยธยามหานครโดยจะให้พักอยู่ในกรุงกัมปิละเป็นเวลา3 ปีเมื่อได้ฝึกผู้คนของกัมปิละได้ดีแล้วก็จะกลับสู่อโยธยาตามเดิม ครั้นแต่งพระราชสารแล้ว ก็ให้คณะทูตออกเดินทางไปพร้อมกับทูตของกัมปิละนำเสวตนาคกลับคืนพร้อมทั้งช้างม้าที่พระราชทานกับอำมาตย์ผู้ชำนาญการคณะหนึ่งเป็นการเจริญพระราชไมตรีระหว่างสองราชธานีสืบไปอันหนึ่งได้ทรงขอร้องพระภิกษุสงฆ์ให้ช่วยจัดคณะสงฆ์จาริกไปสู่แคว้นปัญจาละทั้งภาคเหนือและภาคใต้ โดยคัดเลือกภิกษุผู้ได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรมและสนใจในการปฏิบัติธรรม ประกอบเป็นคณะแยกย้ายกันไปเป็นการช่วยแผ่พระธรรมเสนาของพระบรมศาสดาให้แพร่ไปเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น ทั้งได้ขอให้คณะภิกษุผู้จาริกไปเหล่านั้นได้โปรดติดต่อคณะสงฆ์ผู้อยู่จำณถิ่นประเทศนั้นๆให้ได้มีการเดินทางจาริกไปมาระหว่างสาวัตถีกับที่อื่นๆเพื่อทราบข่าวความเป็นไปของสมเด็จพระบรมศาสดาด้วยอีกส่วนหนึ่ง พระเจ้ากรุงกัมปิละทรงทราบพระราชสารก็มีพระราชฤทัยโสมนัสนิยม ในคุณธรรมแห่งพระเจ้าสุรเสนะยิ่งขึ้น เมื่อทรงเห็นตัวอย่างแห่งพระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรมเช่นนั้นก็สนพระราชฤทัยที่จะเจริญรอยตามทรงทราบว่าอโยธยามิใช่แต่จะเจริญด้วยสิ่งของภายนอกเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความเจริญทางจิตใจ ก็ทรงพยายามศึกษาพระพุทธศาสนาสนับสนุนสังฆมณฑลให้ได้สะดวกในการสั่งสอนมหาชน ในพระนครและในคามนิคมทั่วไป ครั้งนั้นธงชัยแห่งกาสาวพัสก็สะบัดโบกรุ่งเรืองในกัมปิละเป็นพิเศษอีกแห่งหนึ่งต่อจากอโยธยามหานคร ข่าวเรื่องกัมปิละได้ช้างเผือกสกุลบุญทริกทราบไปถึงกษัตริย์แห่งฉัตราวดีผู้เป็นอาของพระเจ้ากัมปิละ ทั้งทรงทราบด้วยว่าพระเจ้ากรุงกัมปิละทรงส่งช้างนั้นไปถวายพระเจ้าสุรเสนะ แต่ก็พระราชทานคืนมาให้เป็นคู่บารมีของพระเจ้ากรุงกัมปิละสืบไป กษัตริย์แห่งฉัตราวดี หลากพระทัยในกษัตริย์ทั้งสอง คือกษัตริย์แห่งกัมปิละและอโยธยาว่าชรอยจะเป็นเด็กไม่รู้คุณค่าอันประเสริฐของเสวตนาคเช่นนั้นเปรียบเหมือนไก่พบพลอย ก็เห็นเมล็ดข้าวเปลือกว่ามีประโยชน์กว่าอันช้างเผือกสกุลบุญทริกนี้เป็นของมีค่าควรเมือง เมื่อกัมปิละและอโยธยาไม่เห็นคุณค่าก็ไม่สมควรอยู่ในนครใดนครหนึ่งควรที่จะขอมาไว้ในฉัตราวดีสืบไป จึงให้แต่งพระราชสารถึงพระเจ้ากรุงกัมปิละผู้เป็นหลาน ปรารภความที่ทรงทราบว่ากัมปิละได้ค้นพบช้างเผือกจึงส่งไปถวายพระมหากษัตริย์แห่งอโยธยา บัดนี้อโยธยาก็ไม่ต้องการช้างนั้นจึงส่งคืนมาเมื่อทรงทราบว่ากษัตริย์ทั้งสองต่างก็ไม่ต้องการช้างนั้นเพราะต่างให้กันไปให้กันมาอยู่และทรงเห็นว่าฉัตราวดียังไม่มีมงคลหัตถีเห็นปานนั้นจึงใคร่ที่จะขอรับไปไว้บำรุงเลี้ยงในกรุงฉัตราวดีครั้นแล้วก็มอบให้คณะทูตนำเครื่องบรรณาการเป็นอันมากเดินทางไปยังกรุงกัมปิละโดยด่วนพระเจ้ากรุงกัมปิละได้รับพระราชสารของพระเจ้าอาทราบความตลอดแล้ว ก็สั่งให้จัดที่พักให้คณะทูตพักอยู่เป็นอันดี ทรงพิจารณาเข้ามูลไป ก็ยิ่งทรงเลื่อมใส ในพระราชจริยาของพระเจ้าสุรเสนะยิ่งขึ้น หากเป็นด้วยทรงมีพระราชฤทัยสูงมีเหตุผลที่ว่าบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้วประเสริฐกว่าสัตว์จึงส่งกลับคืนมา บัดนี้พระเจ้าอา กลับทรงเห็นว่า กษัตริย์ทั้งสองพระนคร มิได้รู้คุณค่าแห่งมงคลหัตถีจึงส่งทูตมาขอไปไว้ณฉัตราวดีเสียเองเมื่อพิจารณาไปทรงเห็นเหตุผลตามพระเจ้าสุรเสนะจึงตกลงพระราชทัยจะไม่หวงช้างนั้นไว้ด้วยถือว่า ถ้าจัดบ้านเมืองให้ดีแล้วแม้ไม่ต้องมีเสวตกุญชรก็ยังดีกว่า การมีช้างเช่นนั้นแต่ปล่อยปละไม่เอาใจใส่ทำนุบำรุงราษฎรให้เป็นสุข เมื่อเป็นที่ตกลงกันดังนั้นจึงทรงเรียกคณะทูตเข้าเฝ้าตรัสบอกความที่พระองค์จะถวายเสวตนาคนั้นไปตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าอา ครั้นแล้วจึงได้แต่งพระราชสารจัดเครื่องบรรณาการส่งทูตไปพร้อมด้วยช้างเผือกสกุลปุณฑริกด้วยสักการะอันยิ่งใหญ่ อันแสดงถึงความที่คุณธรรมได้เข้าครองกัมปิละแล้วโดยแท้จริง จึงไม่ได้ทรงกระทำให้มีเหตุขุ่นข้องระหว่างกัมปิละกับจตราวดีโดยไม่จำเป็น กษัตริย์แห่งชตราวดี ทรงปลื้มปิติตื่นเต้น จนไม่เป็นอันประทับอยู่กับที่ได้ เมื่อทรงทราบว่าพระราชนัดดาแห่งกัมปิละได้ถวายเศวตกุญชรมาตามที่ทรงขอไป ทรงจัดการฉลองสมโภชช้างเผือกนั้นเป็นเวลา7ทิพาราตรี ด้วยเว้นเสียไม่ได้ที่จะทรงคิดไปว่า กษัตริย์สองพระองค์แห่งอโยธยาและกัมปิละนั้นมิได้มีบุญบารมีที่จะรับมงคลหัตถีนั้นไว้ในพระมหานครแห่งตน ช้างมงคลอันมีค่าจึงต้องตกมาอยู่ในอารักขาของพระองค์ซึ่งนับเป็นผู้มีปุญญาธิการอย่างสูงยิ่ง เมื่อทรงปรารภอย่างนั้นก็ทรงกระยิมยินดีในบุญบารมีของพระองค์อยู่เป็นอันมากเป็นการน่าเสียดายว่า ในวันที่7ที่มีการสมโภชมงคลหัตถีนั้นอยู่ดีๆช้างนั้นก็สะบัดเครื่องพันธนาการหลุดวิ่งออกจากโรงสมโภช ออกนอกประตูเมืองหายเข้าป่าไป ไม่ทันที่ขวัญช้างจะรู้ตัวและออกติดตามทัน ปล่อยให้คนทั้งหลายวุ่นวายคิดกันเอาเองว่านี่เป็นอย่างไรกัน และปล่อยให้พระเจ้ากรุงสัตราวดีผู้กระยิมยินดี ในบุญบารมีของพระองค์ทรงนั่งตะลึงในเหตุการณ์ทั้งนี้ด้วยความสลดพระราชฤทัยมิรู้วาย